ไพโรจน์พงษ์พิพัฒน์
ขณะนี้ผมอยู่ที่วัดหนองแวง
ได้เป็นประธาน
ตำบลตุ้มอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ
ตอกไม้มงคลทั้ง9ชนิดแล้วก็วางอิฐหินทองนาค
วันนี้เป็นบุญกฐิน แต่ว่าก่อนเริ่มพิธีกฐินจะมีพิธ
ลงพื้นดินี โดยที่เราไม่ปกติเขาต้องทำแท่นผ่านทราย
บวงสรวง
ต้องมีทรายแต่นี้เราไม่ต้องเราเอาดิน
ท้าวเวสสุวรรณ และก็บวงสรวง
ที่พระแม่ธรณีที่อยู่พื้นดั้งเดิมเลย
การยกเสาตอกเสาเอกเสาโทของ
ให้โยมนั่งตรงนี้นะ
มหาวิหารวิริยพันธ์นะครับ
นั่งก่อนนั่งก่อน
ของวัดหนองแวง
นั่งก่อนแล้วก็ ใกล้ๆนี้
ตอนนี้
จับเก้าอี้ด้วย
พิธีกล่าว บวงสรวงจบไปแล้วตอนนี้ญาติโยม
ปกติก็ต้องทำแท่นแต่เราตอนนี้เราเอาตอกที่ดินของจริง
กำลังทำการจุดธูปจุดเทียนบวงสรวง เสร็จนี้ก็จะ พระสงฆ์ก็จะเจริญพุทธมนต์สวดพยันโต
ขอท่านเชิญโยมด็อกเตอร์ได้อธิษฐาน
ฝ่ายช่างก็จะตอกเสาเข็ม
พวกเราก็ประนมมืออธิษฐานขอให้เราอายุยืนเหมือนท่าน
เสาเอกเสาโทของมหาวิหารนะครับ
เป็นผู้ที่ เจริญไปด้วยโภคทรัพย์สมบัติ
อันนี้คือปั้นจันที่กำลังจะเตรียม เพื่อตอกเสาเข็มตอนนี้ ให้ญาติโยมได้จุดธูปจุดเทียนบูชา เทพเทวาทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ให้ชมบรรยากาศบุญกฐินนี่ครับมีญาติโยม
สามเณรชยันโตให้หน่อยสามเณรชยันโตโพธิยาโมเลสักยานัน
มาจากกรุงเทพและ ตอนนี้พระเริ่มชยันโตแล้วนะครับ
ทิวัตโนเอวังตวะ
ชยันตุชยมังคะเรอปราจิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเร อภิเสเกสัมภพุทธานังอาคัมปันโตปโมทติสุนัขสัตตังสุมังคะลังสุปปาตังสุ ทิตังสุขโน สุโม โตจะสุเยตังพระมจาริสุปตากินัง
นี้กำลังจะตอกเสาเข็มเสาโท
กายกัมมังวาจากัมมังป
ของมหาวิหาร
ขอตอกดอกไม้
ตา กิ
วิริ
โดยอย่าไปผ่า
นังป
พันธ์
น้ำมนต์
ตา
นะครับ
ด้วยท่านออก
กินังมโนกัมมังปณิ
ซึ่งเจ้าภาพ
ทิ
ในการสร้าง
เต ป
มหาวิหารนี้คือ
ตา กินาปตา
ท่านดร. ไพโรจน์พงษ์พิพัฒน์
กินานิกันตวานรพัน
ซึ่งเป็นประธานบริษัทวิริยพงษ์จำกัดนะครับเป็นประธานในพิธี
ตา เต ปะทากิเล สัมเพพุทธามรปันตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส
เดี๋ยวเข้าตอกดอกไม้ให้ท่านด็อกเตอร์ได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ โปรยข้าวตอกดอกไม้ตรงนี้จะได้เป็นสิริมงคล ขอให้ญาติโยมได้ อายุยืนและก็เป็นผู้ที่เจริญไปในโภคทรัพย์สมบัติ เหมือนคุณโยมด็อกเตอร์พงษ์ไพโรจน์พงษ์พิพัฒน์ ทั่วด้วยหน่อยอย่างนี้ บริวาร เดี๋ยวให้ท่านด็อกเตอร์ก่อนนะ โปรยหมดเลย เดี๋ยวให้ด็อกเตอร์แป๊บ ทั่วบริเวณนี้แหละ ได้ แล้วก็ ละ ก็น้ำมนต์ด้วย ผมน้ำมนต์ จะได้ปัดเป่าสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงออกจากบริเวณสถานนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระแม่ธรณี ที่สถานที่แห่งนี้ได้อัญเชิญท่านไปอยู่ณมุมใดมุมหนึ่งของบริเวณที่จะสร้างมหาวิหารแห่งนี้ นะขอเชิญพระแม่ธรณีหยับย้ายขายเลือดออกไปก่อน จะไปเสาโท เสาโทแป๊บนึงแล้วก็ไปศาลา ทำไม ไปท่านเฮียตี โปรยด้วยกัน แป๊บนึง หันหน้ามาทางทิศเหนือ เห็นไหมโยมพอลงเสาปักไม้มงคลแล้วเทวดาก็เปิดฟ้าให้เราแล้ว ไม้มงคล ไม้อยู่ในพาน แป๊บไม้มงคลมาด้วยโต๊ะ ไม้ขนุนขอให้คนมาอุดหนุน กิจการทุกอย่างเจริญรุ่งเรือง และ ไม้สักขอให้ เป็นสักขีพยาน อยู่ทน ไม่อดไม่อยาก กินไม่หมดจบไม่หมด เหลือกินเหลือใช้